สวัสดีจ้าเซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า
สวัสดีครับ เซลต่อคูโบต้าบ้านดุงครับ
จ้า มือนี้เนาะจ้าเฮาจะมาไหวเอาเลิกเอางามงามดีให้ลูกค้าจ้าเฮามาไหวกันเลยจ้าได้เลิกแล้วจ้า ขอให้รถคุณบุญมีคำลาเนาะจ้าบ้านบ้านสะอาดตำบลกุชาติอำเภอหนองนาคำอ่าจังหวัดขอนแก่นไปอยู่น้ำลูกค้าแล้วก็ขอให้คำพูดคำพูดเฮงๆรวยๆอ่าทำมาค่ะคือได้กลับมาลอยเท่าพันเท่าเด้อจ้า ถูกจะเริ่มรุ่งเรื่องจ้าสุขๆมันมาจ้า ค่ะ ตอนนี้เนาะจ้าเฮาก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะจ้าเก้าโมงเก้านาทีเนาะจ้าจะขับรถออกร้านเอาฤกษ์เอายามงามดีให้ลูกค้าเนาะจ้า ได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้ว จ้า ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้า จ้าลูกค้าท่านใดอยากให้พวกก้อยเฮ็ดฤกษ์งามยามดีแบบนี้ก็อ่าแจ้งเข้ามาได้เด้อจ้ายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยจ้า คูโบต้าบ้านดุงเฮาตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเนาะจ้าตั้งแต่ฟรีดาวน์ขึ้นไปเลยจ้า หากลูกค้าท่านใดบ่ต้องการอ่าใส่คนค้ำเนาะจ้าก็สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าหรือว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่มีงวดย่อยเนาะจ้า จ้าติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเด้อจ้ายินดีให้บริการลูกค้าจ้า
You can get some.
คูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้ากับบริการเทิงรถไถรถเกี่ยวจ้ารถขุดมือสองก็มีเด้อจ้า ตอนนี้โปรโมชั่นรถเกี่ยวเฮาก็ดีคือกันเนาะจ้า สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้จ้าเดี๋ยวเฮาจะให้บริการลูกค้าเนาะจ้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า ฤกษ์งามยามดีเก้าโมงเก้านาทีจ้าลูกค้า พ่อ อ่า บุญมีคำราเนาะจ้า จ้าบ้านสะอาดเนาะจ้าจัดสี่สิบแรง เอส พี ไปเลยจ้า ฤกษ์งามยามดีให้แล้วขอบคุณจ้าจ้ารถรุ่นนี้เนาะจ้าก็เป็นรถรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปดเนาะจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า จ้าอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้าก็จะมีใบมีดดันนาผ่านพ่วนโรตารี่เนาะจ้ารับรถที่หนึ่งหมื่นบาทได้เลยจ้าอ่าดาวอ่าโปรโมชั่นพิเศษเนาะจ้าสำหรับเดือนเมษาเนาะจ้ารับรถไปเลย หนึ่งหมื่น บาทอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้ายกตัวอย่างเนาะจ้ารายปีมีงวดย่อยจ้าเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดกะได้จ่ายเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆสิบเอ็ดเดือนพอตกรอบปีเนาะจ้าก็จะได้จ่ายปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะจ้าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สี่พัน เนาะจ้าอ่าลูกค้านี่กะอ่าจ่ายอยู่ประมาณเจ็ดปีเนาะจ้าผ่อนอยู่เจ็ดปีจ้าอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้า อันนี้คือยกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าอยากได้รายเดือนรายหกเดือนเนาะจ้าหรือว่ารายปีบ่มีงวดย่อยบ่ใส่คนค้ำกะรับลดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้า กะติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาเด้อจ้าอันนี้คือ สี่สิบ เอส พี จ้ารุ่นใหม่ล่าสุดไปเลยจ้า จ้า ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าหากลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจอยากให้ก้อยเฮ็ดฤกษ์งามยามดีให้แบบนี้เนาะจ้าก้อยก็ยินดีให้บริการลูกค้าเนาะจ้าเดี๋ยวให้เซลต่อฝากเบอร์จ้า
อ่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับเซลต่อครับ
จ้าสนใจรถไถเนาะจ้าหรือว่ารถคุณรถเกี่ยวเนาะจ้ารถรุ่นต่างๆก็ติดต่อพวกเฮากันเข้ามาเนาะจ้าจ้าก้อยฝากเบอร์ด้วยจ้าเบอร์โทรก้อยจ้าศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้าจ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเด้อจ้ามื้อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ